เหลือบไปเห็นว่านิ้วมือของคุณลุงมีแผลอยู่ ก็ใจดีมอบพลาสเตอร์ยาให้ ลุงถึงกับยิ้มออกมาอย่างดีใจ ที่ไทชินเปิดใจให้กับเขามากขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ใช่จ้ะลุงอย่ามามโนนะประจวบเหมาะกับที่รุ่นพี่ทาคาราแชทในกลุ่มปีนเขาว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ มันก็ยิ่งทำให้ไทชินดีใจมาก ที่ได้รับการต้อนรับจากรุ่นพี่ทาคาราแบบนี้ พอมาถึงที่มหาวิทยาลัยไทชินรีบเอาใบสมัครเข้าชมรมไปส่งให้หัวหน้าชมรมปีนเขาทันที พร้อมกับถามรุ่นพี่ว่าถ้าอยากซื้อพวกอุปกรณ์ปีนเขาต้องไปซื้อที่ร้านไหนเหรอครับ รุ่นพี่ก็แนะนำร้านให้ไทชิน ซึ่งเป็นร้านเดียวกับร้านที่เขาไปซื้อลูกแก้วให้ทาคาระนั่นเอง พอมาถึงที่ร้านก็บังเอิญเจอกับทาคาระอยู่ที่ร้านพอดี พรหมลิขิตมากเวอร์ทาคาระถามด้วยความสงสัยว่าเจ้าเปียกมาทำอะไรที่นี่กันฮะ ไทชินก็ตอบไปตรงๆ ว่ามาซื้อของสำหรับปีนเขานะครับ แล้วพี่ประธานชมรมก็แนะนำให้ผมมาซื้อของที่นี่ด้วย ทาคาระก็ทำเก๊กเป็นไม่สนใจ แต่พอเห็นเจ้าหนูเลือกของไม่ถูก เขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเลือกให้อยู่ดี แหมนี่ก็ซึนเก่ง ไท